สวัสดีครับพี่โจ๊กครับ คือว่างวดก่อนก็ถืกอยู่บ่ครับ
ถืกอยู่จ้ะ
เออ ฝันว่าไงพี่โจ๊ก
มื้อนี้บ่
ว่างวดก่อนไหม
งวดก่อนที่ไปอันจับ
ว่าอันที่พี่โจ๊กฝันว่าอันฝันเห็นหลวงพ่อถมนะที่แรก
อ๋อ แม่น ฝันเห็นหลวงพ่อถม ก็เลยคิดบ่ออก ก็เลยคิดได้ ก็เลยไปจับลูกปิงปอง ได้เลขสลับกัน ก็เลยได้เลข 54
ได้เลข 54
แม่น
เอ้า มันออก 54 แม่นบ่ว่าหั่น
มันออกเลขล่าง 54
เออเนาะ แปลกตรงว่าพี่โจ๊กฝันเห็นหลวงพ่อถมก็เลยคิดพ้อ เอ้า
แม่น
เฮาคือบ่ได้เลขว่าแต่ที่แรก
แม่น เฮาคือบ่ได้เลข
เลยคิดว่า เอ้า องค์ปฐมเขามีแบบปิงปองอยู่
แม่นจ้ะ
ก็ถือว่าอันองค์ปฐมนี่เพิ่นให้โชคเลย
ให้โชค ให้โชค ให้โชคตลอดเลยอยู่นี่
พี่โจ๊กนี่เนาะเป็นผู้เอาไหน้อยไปตั้ง
แม่นจ้ะ แรงบันดาลใจ อยากให้ทุกคนมีโชค
แต่ก็คิดนะ หาวิธีให้ หมายถึงว่าคนที่มาเยี่ยมเยียนมาไหว้องค์ปฐมหาที่มีโชคสิเนาะครับ
แม่น
ตั้งแต่เฮ็ดมาก็มีโชคเลยมา
มีคนก็ถืกเรื่อย
ๆ รู้สึกว่าผู้แรกนี่รู้สึกว่าจะโอนเงินให้อาจารย์เนี่ยเนาะ
แม่นค่ะ เพิ่นอยู่ต่างจังหวัด ช่วงปีใหม่พอดี ก็มีมาเรื่อยๆ เด้ล่ะ
แล้วก็ผู้หนึงมาแก้บนไข่
แก้บนไข่ 500 หน่วย
500 ฟอง
แม่น
ว่าหลวงพี่เศร้าอันอยากฉันไข่เลยเด้ <laughs> เพิ่นก็ใจบุญเนาะ เพิ่นก็ถวายแล้วเพิ่นก็เอาไว้โรงครัวเลยมาครับ
แม่นค่ะ
นะครับ พี่โจ๊กก็เป็นคนที่มีโชคเรื่อยเนาะนะครับ
แม่นค่ะ
เพิ่นก็ถืกสามงวดซ้อนเลยนะครับ ว่าก็เป็นซี่เด้
ค่ะ ได้เรื่อยๆ อยู่
นะครับ เรื่อยๆ เนาะ เพิ่นก็เฮ็ดบุญให้ทาน ซอยครูบาอาจารย์ที่วัดนะครับ เพิ่นก็เลยเป็นคนมีโชคนะครับ เอาลองฟังความฝันเพิ่นเบิ่งนะครับ งวดนี้เพิ่นฝันว่าจั่งใด
มื้อเช้านี้ฝันเห็นหลวงพ่อฤาษี
หลวงพ่อฤาษีลิงดำครับ
แม่นค่ะ แล้วที่นี่เฮาก็เลยเข้าไปอยู่ในห้อง ห้องเพิ่นน่ะมีแต่ของของเพิ่น เฮาก็เลยไปได้ของมา แล้วขากลับเพิ่นก็เลยให้ เฮาก็เลยเฮ็ดขนมแจกให้คนกิน ตื่นเช้ามาหมอรวยมานั่งถ่า ก็สิ ถ้ามันแม่นเด้อจ้ะ
ครับ
ก็สิอันตีตามฝันที่หมอเพิ่นสิตีให้เด้อ เพราะว่าได้แจกขนมให้คนกินแหม หมอก็มานั่งถ่าโลด
ผมก็เลยว่า แล้วจะเป็นอายุหลวงพ่อฤาษีดำหรือพี่โจ๊กอีกทีไหนวะ
ถ้ามักก็คือมักเลข 07 ถ้าความว่าความมักเจ้าของส่วนตัวมักเลข 07
07 เนาะ
แม่นจ้ะ
ผมก็จะตามพี่โจ๊กนี่แล้ว
แม่น 07
ว่าอัน คือว่าพี่โจ๊กไปทำบุญนครพนมมาเต้
แม่นค่ะ เลขแม่ค้าลอตเตอรี่ อันเพิ่นเดินผ่านแล้วที่มีเลข มันตกจากแผงเพิ่นเป็นเลข 907 แล้วก็มาฝันเห็นหลวงพ่อ เอาเติมให้อีกเป็น 907
907 เนาะ
แม่นค่ะ
มันเพิ่นบ่เห็นเลยบ่ครับ
บ่เห็น
อ๋อ
เขาลงรถมาพอดี ลอตเตอรี่ก็ปลิวมาหาอยู่ขาเลย
แม่ค้าก็บ่รู้เรื่องเลย
บ่รู้ จนได้บอกว่าลอตเตอรี่ตก แล้วก็เลยได้ซื้อเพิ่นเลยสองใบ
โอ้ พอตกปั๊บพี่โจ๊กก็เลยทักเอา เอิ้นเอาเลย
แม่นค่ะ
แล้วก็จ่ายเงิน
แม่น
แล้วก็เอาตัวนี้เลย
เอาตัวนี้เลยบ่ต้องคิดยาก
โอ้ เหมือนอัน ก็ว่าไงเนี่ยเงินผมไม่คิดแล้วเนาะ
ก็
<laughs> เนี่ยแปลกนะ แบบที่เขาบ่ได้ ไปขอไปถามไปซื้อมันหล่นมาใส่รายเลย
แม่น
นะครับแล้วก็เลยมาฟันได้แจกขนมขนมข้นมาขึ้นเนี่ย
แจกขนมมื้อเช้านี่
อ๋อครับ
ฝันเช้า
ก็เรียกว่าฝันเกี่ยวกับพ่อฤาษีลิงดำเนาะนะครับ ที่แรกก็ว่าสิเอาพ่อสอหรือ อายุของพ่อฤาษีนี่แหละนะครับ
ก็ลองใส่กันเบิ่งก็ได้
เพราะว่า ฝันเกี่ยวนะที่แรก
ฝันเกี่ยว
เมื่อจุโจกว่าเอ้ามันสิตีจังไดล่ะหมอรวยว่าซั่นนะครับเพราะว่า ฝันแต่ว่าได้แจกขนมได้ไปหาพ่อฤาษีเห็นเพิ่นบ่ในฝัน
บ่เห็นรู้แต่ว่าเป็นเพิ่น
อ๋อบ่เห็นดอก อ๋อในฝันในความรู้สึก
แม่นค่ะ
แล้วเขาก็ได้ขนมแจกคน
อืม เขาก็ได้ซิมกินนำอยู่เดะล่ะ
ครับ เพราะว่าสำหรับตัวนี้ล่ะบ่ต้องเอาหลายตัวดอกพี่โจ๊ก
ฮะ เอาตัวนี้ล่ะเนาะ
เพราะว่าบ่เห็นองค์เพิ่นนำเนาะที่แรกผมก็จะเห็นเพิ่นเลยเด้
บ่เห็นเอาตัวนี้ เพราะว่าได้ตัวนี้แล้วก็มาฝันไง
ครับผม ตัดซะสอง
97
ก็กินน้ำเนาะ
แม่น
เอาแบบครบวงจรเนาะ
แม่น
แต่ชุดนี้พี่โจ๊กก็เห็นสิแล้วว่าเพิ่นตัดครบหมดเด้นะครับเพิ่นมีโชคเพิ่นอยู่ บ่ค่อยขามเด้
ใกล้มื้อจั่งท่าเสี่ยงโชค
อีกเช่นนึงนะครับเนาะ
ปิงปองเนาะ
ครับ ตอนเน้น07นะครับเนาะ
แม่นค่ะแม่น
ขอบคุณพี่โจ๊กหลายนะครับที่แบ่งปันแนวทางเดี๋ยวโชว์ตัวเลขให้เด้อนะครับ
จ้า
พี่โจ๊กนะครับให้ คือเพิ่นไปไหว้องค์พระธาตุพนมนะครับแล้วก็แม่ค้าลอตเตอรี่เฮ็ดลอตเตอรี่นี่ หลุดโดยบ่รู้โตนะครับมาตกสนามพี่โจ๊กนะครับพี่โจ๊กก็เลยหยิบมาเบิ่งนะครับเป็นเลข907แล้วก็เอิ้นแม่ค้านะครับ ว่าเฮ็ดลอตเตอรี่หล่นเด้อนะครับเอาว่าซั่นว่าซั่นเลยจ่ายเงินเพิ่นก็เลยได้ตัวนี้เลย ก็อาจสิเป็นโชคหล่นทับกว่าไงภาษาบ้านเฮาเนาะ บุญหล่นทับหรือโชคหล่นทับก็ได้นะครับ907ตัวเพิ่นเน้นคือเน้น07เด้อนะครับแล้วเมื่อคืนเพิ่นก็มาฝันนะครับได้เงินตัวเลขมาเนาะ
แม่น
ได้ลอตเตอรี่มาก็มาฝันว่าไปวัดพ่อฤาษีลิงดำเห็นเพิ่นจังซี่นะครับแต่ได้ความฝันว่าเห็นเพิ่นแต่ว่ารู้เป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ก็ได้แจกขนมให้คนในวัดมาครับ
แม่น
แสดงว่า ก็สิได้แล้วเนาะได้แจกได้ แบ่งปันพี่น้อง FC ทั่วประเทศนะครับก็คงจะมีโชคกัน ให้มีโอกาสก็ เชิญชวนเนาะพี่โจนำมาไหว้องค์ปฐมนะครับ
แม่นจ้า
อยู่หลังภูพานนะครับมันบ่
อยู่กลางภูพานเลยเด้อ
หลังภูพานนะครับ
ตำบลสร้างขอ
สิมีหายน้อยๆดอก
เพราะว่าคน แม่นค่ะคนถูก ดู๋อยู่
ถือดูมันบ่ครับ
แม่นเราก็ยังถูก
<laughs> ก็แปลกกันด้วยฝันในองค์ปฐมแต่ว่าก็คิดแล้วคิดได้เนาะว่า
คิดได้ว่ามีแนวเสี่ยงโชคอยู่นะ
ที่แรกเขาก็คิดว่าตีเลขตัวใด
อันนี้ถูกอีหลี
ถืออีหลีเนาะ
ถูกอีหลีพอได้ใช้อยู่เพราะว่าเราบ่ได้หวังไว้
ครับ
โชคหลาย
ครับ
มื้อนี้ก็จะมีบวงสรวง
อ๋อมีบวงสรวงบ่ครับ
แม่น
เอาเดี๋ยวถ่าชมต่อนะครับเนาะเลขบวงสรวงในตัวใดเนาะเพราะว่าเพิ่นมักจะมีโชคอยู่เด้นะครับสำหรับเลขบวงสรวงอยู่วัดพุทธบาทน้ำทิพย์เด้อนะครับข้างหลังตรงข้ามมีรอยพุทธบาทมาครับ
มีค่ะมี
เป็นรอยพุทธบาท ใหญ่เนาะ
ใหญ่ค่ะ
เดี๋ยวนี้พระอาจารย์กำลังเฮ็ดหยังครับเดี๋ยวนี้อยู่หั่น
เพิ่นสร้างมณฑปครอบรอยพระพุทธบาท
โอ้ ก็คือครอบไปเลย
ครอบเลย
กำลังเสร็จไปครับเนี่ย
ได้ 70 เปอร์เซ็นต์แล้ว
70 เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวนี้ครับ เอฟซีอยากแวะเวียนมาทำบุญนำสามารถเฮ็ดได้บ่ครับช่วงนี้
เฮ็ดได้ค่ะ เขียนชื่อใส่แผ่นกระจกติดยอดมณฑป
ช่วงนี้เฮามีคือเฮาต้องติดกระจกเนาะครับ
แม่นค่ะ
ผู้ใดอยากร่วมทำบุญก็เขียนชื่อหรือครอบครัวเนาะ
ได้หมดเลย
มาเขียน เฮาก็ถ้าว่ามีห้าคนเฮาก็เขียนห้าแผ่นก็ได้ เฮาก็ทำบุญนำนะครับ แล้วก็เอามาไว้ทางวัด ทางวัดก็อย่าไปให้ช่างติดให้
แม่น
เป็นการบูชาไปในตัวเนาะครับเนาะ อ๋อนะครับ
เดี๋ยวว่างๆก็ให้หมอรวยถ่ายให้แฟนเอฟซีเบิ่งเพื่อทำบุญแล้วมีโชคเนาะ
นะครับ ครับ คือว่าบอกบุญในตัวเนาะ
แม่นค่ะ แม่น
บอกโชคไปพร้อมในตัว
แม่น
ทั้งสองอย่างนะครับ นะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่โจ๊กหลาย เพิ่นก็เฮ็ด
ค่ะ
ดูแลซอยครูบาอาจารย์นี่นะครับ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำนะครับ แล้วก็งานเกี่ยวกับพิธีต่างๆนะครับ
แม่น
พี่โจ๊กเพิ่นก็ซอยเหลือนี่ เพิ่นก็เป็นคนที่มีโชคดูนะครับ เพราะว่าตัวเพิ่นนี่ทำแต่บุญนะครับ เพิ่นว่าอยู่ได้ย้อนบุญละ
อยู่ได้เทวดาเลี้ยง
เทวดาเลี้ยงเนาะพี่โจ๊กเนาะนะครับ
ก็ยอมรับอยู่ว่าเพิ่นให้
ไอ้ต้องยอมรับตัวว่าถืกประจำวัน <laughs> ว่าได้ว่าพี่โจ๊กถืก พี่โจ๊กถืกอยู่
แม่น
เออ นะครับ งวดก่อนก็ที่ได้เพราะเป็นโค้งสุดท้ายเนาะ ก็ได้ลงคลิปหนึ่งเรื่องพี่โจ๊กว่า พี่โจ๊กสามงวดซ้อนนะครับ แต่ว่าที่บ่ได้เพราะว่ามื้อสุดท้ายเป็นฝัน
สุดท้ายแม่น
มันฝันมื้อสุดท้ายเนาะ
แม่นค่ะ
มันก็เลยบ่ได้นะครับ แต่หมอรวยก็บ่ได้ขึ้นมาโค้งสุดท้ายนะครับ
จ้ะ
อันนี้เพิ่นก็แบ่งปันว่าลอตเตอรี่ปลิวใส่หน้าเนอะ อาจจะเป็นบุญหล่นทับนะครับ ก็อาจจะเป็นได้นะครับ ก็เลยมาแบ่งปัน เอานะครับ โชว์ตัวเลขครั้งสุดท้ายนะครับ เพื่อจะได้ไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำถวายครูบาอาจารย์เด้อนะครับ เอานะครับ ก็สรุปว่างวดนี้พี่โจ๊กนะครับ ไปพระธาตุพนมนะครับ แล้วก็ลอตเตอรี่ปลิวมาหล่นใส่หน้านะครับ โดยที่เจ้าของลอตเตอรี่บ่รู้นะครับ ว่าลอตเตอรี่เพิ่นหลุดนะครับ จากแผง ตัวเพิ่นได้มา 907 นะครับ เลขสามตัวท้ายนะครับ มาเลยตั้งแต่ 907 07 และ 97 เด้อนะครับ ตัวเพิ่นมัก มัก 07 ว่าซั่นนะครับ แล้วเพิ่นก็มาฝันเห็นไปวัดหลวงปู่ฤาษีลิงดำนะครับ ในฝันนะครับ ไปแล้วก็ได้แจกขนมคนเต็มเลยนะพี่โจ๊กเนาะ
แม่นค่ะ
ครับ ก็คงจะมีโชคได้แบ่งปันพี่น้องเอฟซีทั่วประเทศเด้อนะครับ ขอให้โชคหมานนะพี่โจ๊กเด้อนะครับ เดี๋ยวหมอรวยจะไปเบิ่งว่าติดกระจกแบบใด ลักษณะแบบใดนะครับ เอา ขอบคุณพี่โจ๊กหลายๆครับ เดี๋ยวพาเอฟซีไปชมนะครับ เนาะนะครับ เอาไปเบิ่งพี่น้องนะครับ นะครับ ผู้ใดแวะเวียนมาสามารถมาเช่าวัตถุมงคลได้เนาะพี่โจ๊กเนาะ
ค่ะ
เช่าวัตถุมงคลอยู่วัดได้นะครับเนาะ นะครับ ไปบูชานะครับ ผู้ใดมักนะครับ มีหลายอย่างนะครับ นะครับ ผู้ใดมักเกี่ยวกับงาก็มาได้เด้อนะครับ ทางวัดนี่มีงานะครับ มีงา มีหลายอย่างเกี่ยวกับงานะครับ เพราะว่า ทางวัดนี่เพิ่นมักจะแกะงานะครับ นี่มีหลายอย่างนะครับ มีทั้งสร้อยงานะครับ มีหมองานะครับ แล้วก็วัตถุมงคลพระหลายๆ นะครับ สิ่งหลายอย่างนะครับ เต็มเลยนะครับ มาสามารถบูชาได้นะครับ นี่ที่พี่โจ๊กบอกฟังนะครับว่า สามารถติดแผ่นกระจกนะครับ ติดมณฑปได้นะครับ เนี่ย ก็สิเป็นกระจกแบบนี้นะครับ ตัดมานะครับ แล้วก็สิมีชื่อนะครับ ผู้ใดผ่านมาอยากทำบุญนำเพิ่นนะครับ ก็เขียนชื่อไว้จังซี่นะครับ แล้วก็ไปติดอยู่มณฑปเด้อนะครับ นี่ครับ ที่แบบนี้ท่านได้เขียนนะครับ นี่นะครับ ก็ร่วมทำบุญนะครับ
เขาทางหน้าสิว่า
<laughs> เขาทางหน้าวะ เอ้ย นะครับ นี่แบบนี้แหละพี่น้อง นี่นะครับ ร่วมทำบุญนะครับ ตามกำลังศรัทธานะพี่โจ๊กเนาะ
แม่น เอานี่เด้อค่ะ ตัวอย่าง
นี่เขียนเลยนะครับ
เอาก็เขียนชื่อแบบนี้
เพิ่นก็เขียนแบบนี้นะครับ นี่ตัวอย่างนะครับ ก็เป็นว่าไง เหมือนกับเฮาติดแผ่นทองไว้ใต้ฐานพระเนาะ ลักษณะเดียวกันนะพี่โจ๊กเนาะ
นี่ติดยอดมณฑป
เออ นี่
กระจกนี่เพิ่นจะติดอยู่เทิงยอด เป็นมณฑปแก้ว
มณฑปแก้วนะครับ
เด้อค่ะ นี่ที่ญาติธรรมเพิ่น
โอ้ย เพิ่นครับ
มาร่วมเฮ็ด เฮาก็สิให้ช่างเนี่ย ไปติดให้อยู่ในรอยพระพุทธบาท
ครับผม เอาแบบเวียนมารับเบิ่งบรรยากาศนะครับ สวยงาม
บรรยากาศตอนเช้าๆ อากาศดี
เดี๋ยวมาเลยถ่ายเบิ่งนะ น้อยๆ หนึ่งครับ นี่นะครับ นี่องค์ปฐมเด้อนะครับ นะครับ
นี่เพิ่นสิเฮ็ดพิธีบวงสรวง
เอาผู้ใดผ่านมาก็มาร่วมงานบวงสรวงหน่อยเด้อนะครับ โชคๆ หวานๆ กันสุขสุขคนนะครับ สวัสดีครับ